กรณีที่คุณอัจฉริยะนะครับและภาคประชาชนได้มา ร้องขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ตรวจสอบนะครับ ว่ามีกระบวนกลุ่มบุคคลนะครับ ที่มีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ วันนี้ทางคณะพนักงานสอบสวน ตามคำสั่งที่ 20/2568 นะครับเขาได้มีการประชุมเปิดคดีเป็นครั้งแรกนะครับ ก็มีมตินะครับในการที่จะเชิญผู้ร้องนะครับ คุณอัจฉริยะนะครับและผู้เกี่ยวข้องนะครับ มาให้ข้อเท็จจริงข้อมูลกับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ และข้อที่2คือว่าทาง คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย จะลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับโดยใช้เครื่องมือ เลเซอร์สแกนในการสแกนริมแม่น้ำเจ้าพระยา จุดเกิดเหตุทั้งหมดเลยนะครับว่า มี